ยืนซื้อไข่ปิ้ง อยู่คนเดียวหน้าปากซอย ข้างข้างขายลาบก้อย เสียงดังโวยวายเว้ยเฮ้ยเกิดเป็นวัยรุ่น มันต้องกินไข่ปิ้ง ไม่ต้องราดน้ำจิ้ม เดี๋ยวก็ดิ้นไปเอง ไข่ปิ้งร้อนร้อน ไม้ละ15 บาท สองไม้30สามไม้ก็45แถมน้ำจิ้มฟรีฟรี ไข่ปิ้งไหมครับไข่ปิ้งร้อนร้อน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 กินจนร้อนไข่ ไข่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 ปิ้ง